ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวรถ NISSAN ALMERA 1.2 E SPORTECH XTRONIC ปี 2017 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ NISSAN ALMERA สีดำคันนี้นะคะ ไฟค่ะคุณผู้ชมเป็นไฟ daylight นะคะ ชุดแต่งค่ะคุณผู้ชมค่ะจะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะเดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่าชุดแต่งด้านหลังมีอะไรบ้างนะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 ตัวด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหมดห่วงเรื่องการถอยหลังเลยนะคะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูด้านในของ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ว่าด้านในสภาพจะดีขนาดไหนนะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะไอซ์จะบอกว่าด้านในค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพคือใหม่กริบมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะสำหรับเครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่น CD MP3 สามารถเสียบ USB ได้และสามารถเสียบ AUX ได้นะคะ เป็นรถที่ใช้น้อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะใช้ไปแค่ 70,000 กว่าโลเองค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะคันนี้มี Book Service ด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถ NISSAN ALMERA 1.2 E SPORTECH XTRONIC เกียร์ออโต้ปี 2017 สีดำ คุณผู้ชมฟังราคาให้ดีนะคะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ ราคาดูคุ้มที่สุดไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นรถมือเดียว เป็นรถที่ใช้น้อย เป็นรถที่สภาพดี ราคานี้ไอว่าคุ้มที่สุดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจทิ้งช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ